แต่จะโมง
มาเตตีสองพูด
โอ้ตีสองเลยว่ะ
ได้นอนยังเนี่ย
แปดเก้าชั่วโมง โอ้ แต่ว่าเอาพูปูมารัดมาแต่ทางไหน
ว่าได้นอนแล้ว น้อย
วังน้อยสระบุรี โอ้กินข้าวกินปลาไหมยัง
มารับรถหรือมาเบิ้งรถ
อันนี้มาเบิ่งรถ
มาเบิ่งรถ
โอ้ เจ้ากับมันกันมากเนาะ
เคยเห็นเจ้าไล่สดนี่ล่ะ
เออ เออขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ
งามเลย
โอ้ย เดี๋ยวหาของแจกก่อน
ไปเอามา
เดี๋ยวเอาของแจกให้ก่อน
อะไร
เออ
นี่มาใหม่
โอ้เบาดีพะโลเขาก็มาหลายตัวให้คนน่ะแหม่
มาใหม่เนี่ยเพิ่งมาหกคันเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยลงเทรลเลอร์มาเนี่ย
นี่ขั้นนี้อ่ะ
จัดเลยอ่ะคันนี้เลยเหรอ
ไว้
รอส่งแล้วรอส่ง
ว่างก่อน
นี่ว่าหลายเด้อแบ่งกันเอาเด้อ
อีกอย่างอีก
ท้าวเวสสุวรรณไปปลูกเสกมาเอาแบ่งกันแบ่งกันเอาของถัง
โอ้ได้ของทาง
แบ่งกันเด้อมีอยู่สององค์แบ่งกันเด้อสาธุให้ร่ำให้รวยเด้อเฮ็ดอาชีพหยังอยู่นี่เอาผู้ใดออก เอาผู้ใดออก
เอาเอาพูด
ขอผู้มาจากบ้างน้อยบ่โอ้กินข้าวกินปลายัง
จ้า ย่าง
เอาเยอะๆปล่อยจัดการให้กินข้าวกินปลา
นี่ยังละมา มาแถวนี่คือมีร้านอาหารลำท่า
บ่ต้องบ่ต้องกินอะ
โอ้ ย
มากินอยู่พี่ละเดี๋ยวให้กินข้าวฟรีอยู่พี่
พูดเราไปเมืองอุบลเมืองบุอื่น
บ่อืดอ่ะเออเดี๋ยวคอยพยายามเดี๋ยวคอยพยายาม ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวให้เซลลดูแลให้เด้อ
อ่า
อ้าวอ้าวอ้าวมา มาแต่ทางอุบลครับ FC เสี่ยยะ นี่ละพากันเข้ามาหารถโชว์รูมอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสระแก้วนะครับ ชื่อโชว์รูมว่าดีที่สุดสระแก้ว มาพบมาพ้อกับเสี่ยยะหน้าตาดี เสี่ยเสมผู้จิตใจดี แล้วก็เสี่ยบิ๊กสระแก้วครับจัดให้ เอามือนี้เสี่ยยะขออนุญาตลำลาไปก่อน สวัสดีครับ